ยกพยง องค์พี่ ก็สม ราศี สามทรงบุญสรัง สำอางองค์ใครเห็นก็หลง เรือนร่าง แม่นุชนา นวลน้อง งามทั้งสอง สดใส อยู่แต่สำนัก ตำหนักใด สวย สดใส ไม่สา งามล้ำ อารามเหลือ ตะเล ยิ้มเนื้อ
น้องของพี่ งดงามที่สุดเลย เจริญสุขเถอะจ้ะ ไว้จามรีรู้ไหม ว่าตอนนี้พี่กุ้มพระไทยเป็นห่วงเสด็จพ่อสมิงเล่ฟ้าพร้อมด้วยเสด็จพี่มัสรุมที่ตอนนี้ ยกทัพเพื่อที่จะไปชิงตัวองค์หญิงนาตยาไม่รู้เหมือนกันว่าป่านนี้จะเป็นเช่นไรบ้าง
พระพี่นางเพคะเราอยู่ทางนี้
ส่วนอีกด้านหนึ่งครับ
อย่าเพิ่งเป็นห่วงเลย
หลังจากถูกทำร้ายครับ
รอฟังข่าว พี่นะเพคะ
วิ่งกันเซิร์กันเซิงเลยครับนี่ แล้วก็มาร้องเรียน
ตายแล้ว นี่ใครเนี่ย ไว้จามรี ดูสิ ผู้ชายทั้งสองคนนี้คงจะได้รับบาดเจ็บมามีเลือดท่วมตัวเลย
พระพี่นางเพคะใจเย็นก่อน
จะเป็นคนดีหรือว่าเป็นคนร้ายก็ไม่รู้
ใจเย็นก่อนเพคะสองคนนี้หม่อมฉันก็ไม่เคยเห็นเหมือนกันเขาบาดเจ็บมายังไงซะเราช่วยเหลือกันก่อนนะเพคะ
ก็ดีจ้ะ จะช่วยเหลือ เอาไว้ เขา เอาไว้ ไม่ได้ ช่างสารนัก หนา จะช่วยไว้ คิดไปเองนะ